เก่ง
ชื่อใดเดี๋ยวนี้หาเลือกเอาตัวไล่นั่นบ่เดี๋ยวนี้
หนูจะไปกางเกง
พร้อมกันไงเด็กๆไม่มีใครอยู่ไปโรงเรียน
นี่มาเลือกให้ลูกเลยนี่
ไม่แม่เลือกว่าถูกใจ
ไปบอกอันนั้นด้วย
ใครเขาไปโรงเรียนกัน
น้องฟาง
โอ้เขาไปโรงเรียนกันเนาะ
น้องตองไปโรงเรียนเออตอนเย็นนู่น
ชื่อได้เลือกแล้วบ่เดี๋ยวนี้ค่ะ
เดี๋ยวเอา เลือกเลยมา
แต่อันที่น้องมิวใส่นะก็สวยนะ
ทำ สวย
เอฟ ซีเอฟ
เอฟ ซี
ซีผู้ใหญ่ใจดี
อันนี้คือกระโปรงนักเรียน
แต่เบี้ยคำสายยังไม่บอกว่าเป็นใคร
มียักโตห้าโต
เดี๋ยวตอนแลงก่อน
มีสี่ตัว
แต่ได้กระโปรงสั้นไม่ได้กระโปรงยาว
ชื่อได้
เดี๋ยวตอนแรก
น้องมิวอยากได้
กระโปรงยาว
ก็ให้น้องตอง
กระโปรงยาว
นี่เด้นี่สวยนี่
มา
ลองใส่ดูซิลูกอันยาวน่ะ
มันยาวส่ำใด
ก็ถอดลองดูนะคะ
สุดนางแบบแบบพรีเซนเตอร์
อ้าวดาเอาสักตัวไหม
แต่ว่า ไม้แขวนหายไปไหน
ลอง
เอ๊ะเอ๊ะมาแล้วมาแล้ว
ถ้าอยากลองแม่ไม่
เห็นไหมมัน
<laughs> มัน
โอ
ยาวมัน
ร้อน
แต่ลูก
ก็จะ
มันร้อนอื้อ
ชอบ
ไว้
หือ
คุมขา
<laughs> มันเหมือนผู้
สิบห้าบาท
สบายสบาย ใหญ่เกินกลาง
อืมมาน้อยแม่คำใสนะครับสี่สองตัว
เบอร์มัน ติดเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามจนถึงเบอร์ห้า
เนี่ยกำลังกินหัวอาหารแล้วนะ
มันยาว
สิบนี่
หัวอาหารนะครับสี่
ใส่ดูซิใส่ดูซิคุณ
ใส่ดูก่อนลูก
กรอบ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 แล้ว
หนู แต่อันนั้นมันสวยนะ จะบอกให้ เอาใส่ดู
กินเอากินเอาอ้วนแล้วคุณ กรอบกรอบกรอบแล้วฮะ
ก็น้องก็ใส่แล้วนะคะ
โอ้นี่ก็สวยนะน้องหมิว
อ่า
อืม
แต่มันใหญ่ไป
น้องมิวเอ้ยเอวเจ้าอยู่โอกว่านะลูก
เออ เอาละครับน้องห
ใช่
ตัวที่แรกนะ
มิวได้กระโปรงสวยแล้วคุณเดี๋ยวน้องตองก็จะอ่ามาเอา
เอ้าไม่แขวนหาย
ไม้แขวนเอาวางไว้นั่น
ตอนแรง
ย่าถ่ายคลิปอยู่
แหละ
เดี๋ยวรอมาเอาพร้อมน้องตองบ่
อ่า เอาเลย เอาเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปคลิปไปก็ได้นี่ค่ะ เอา
เออ
เอาใส่ใส่ละมุนเบิ่งดูมิว
แล้วนะน้องหมิว
แต่ได้ถ้า
เออ
สวย
ถ้าขึ้นมหาลัยเขาก็ใส่กระโปรงเนี่ยเดี๋ยวมิว
เออ
รู้แล้ว
แม่จะให้ใส่กระโปรงยาว ปิดปิดตา
ไม่
อ่า
ตุ้มผูก
เออ
ไม่
บ่ให้ใส่ลื่นหัวเข่าขึ้นมาได้
แม่มาแค่นี้มันเพิ่งถึงหัวเข่า
ถึง
เออ
ถ้าถ้าถ้ามหาลัยเขาเขาต้องใส่นี่ปิดตาตุ่มไว้
หน้าแข้ง
อันนี้มันปิดไหม มันไม่ได้สั้นขนาดนี้
ไม่ได้ให้ใส่เอาใส่เบิ้งใส่เบิ้งเป็นสาวลำวง
ใจก็สวยสาวลำวง
อายุ
เออ
นะคะ
สิบห้ามาเป็นสาวลำว่ง
ยังไม่แก
เออ
กระโปรงแวบแวบแวมแวม
แวบแวบแวมแวม
ยังสิบสี
น่ะเห็นไหมมันสวย่เลย
หนู
สวยเลยนะอาผูกเป็นบัวบัว
หนูยังสิบสี่
สวยๆลูก
หนูยาสิบสี่วะ
เก็บพุง
อ่าเป็นสาวแล้วเผลอแป๊บเดียวนะคะตอนมาน่ะ
เอาแล้วคันแล้ว
เล็ก
เอาขอบคุณ
คันคัน
ๆเพชรสมรไสยพร
คุณนะ
อ่
โอ
นะคะ
าขอข้อบคุณคุณแม่เพชรสมรชัยพรด้วยนะคะ ที่อ่าอะไรนะซื้อให้
เออซื้อให้
ซื้อ
ซื้อให้น้องนะคะ
น้องเมว แล้วก็น้องอะไรอีก ฟางบอก
ฟาง
ฟาง แล้วก็น้องตอง
ตอง นาเดีย
นาเดียนะคะ แล้วก็นิวบอกอันนี้
มิว
หมิว
วิว นิวหรือวิว
มิว
มิวนะคะ
หมิว
คนสวยประจำซอยนี้นะคะ โอ้โห สูงก็สูงนะคะ ก็ขอบคุณคุณพี่เพชรสมรชัยพรจ้า
นะคะ
แต่ว่า นั่น โอ้ย อ่า คือมันไม่โป๊นะ
มันใหญ่มาก
ใส่ <laughs> ใส่ส้งกระเบียน
เอาหันหลังดู อ้าวมันก็สวยนะ
มันใหญ่เกิน
ทรงกระเบนเนาะก็เป็นจังซี่แหละ
มันโจงกระเบนมันก็เป็นอย่างนี้
อืม
ใครจะไปทำรัด โอ้ ทำรัดมันก็ไม่ใช่ยุคแล้ว ย้อนยุคนะ
รัดรัดเอวเข้ารัด
เออสวยอ่ะลำให้ดูหน่อยลำให้ดูหน่อย
เอาย่อย่อสักย่อหนึ่ง
ไม่เอา
อือหือ
ไม่เอา
ใส่สวยปานนี้
ได้ทองแบบนี้บ่
จ้า นั่นแหละ นั่นแหละบันไดเงินบันได
อ๋
โอ
ทองเห็นไห้ม นี่สี
อ
ชุดลำนะเนี่ยนะ
ขาวนี่
แล้วแล้วกระดุมล่ะ
นั่นนะ กระดุมมะพร้าวตาเดียวนำโชคด้วย
โอ้โห ไม่ธรรมดานะเสื้อตัวนี้นะฮะ
โอ้
ใช่
มี
มะพร้าว
ใช่
เรื่องราวอยู่ในเสื้อด้วยนะคุณผู้ชมนะ
ตาเดียวด้วย
ใช่แล้วก็
ครับ
อืม
มีกระเป๋าใส่เงินด้วย
มันหายาก
มีกระเป๋าใส่เงินอีก
มันหายากนะมะพร้าวตาเดียวนะ
โอ้ มันหายากแต่เขาก็สรร
อืม
เออ
มาไง ใคร
โอ้โห
โอ้
และใส่ได้พอดีเป๊ะอีก
โอ้โห สุดยอดเลยเสือมาส่องดูสิ เป้งเลยนะคะ
สวยสวยสวย
มันเหลือตัวเดียวเพราะว่า
อืม
แล้วทางร้าน
มันไม่
เหลือตัวเดียว
สีเหลืองอลาม
เขาใส่ไม่ได้ เขาถึงไม่เอา
โอเค
ตอนนั้นเขาอยากใส่อยู่
นะฮะ ขอบพระคุณนะครับผมนะคุณแม่เพชรสมรชัยพรด้วยนะครับผม
มามามาปุ๊มา มาดูคนหล่อ
ยังเนี่ย
อืมใส่
อ่
นี่นะฮะ
เสื้อสีทอง
อันนี้ก็ใส่
า
โทรศัพท์ข้างหนึ่งนะฮะไว้ถ่ายคลิปนะอันนี้ก็ใส่เงินนะฮะ
ใส่กระเป๋าเงิน อืม สุดยอด สุดยอด โอ้ พอดีเลย สวย
พอดีเลยใส่ชุดเหลืองลำ
อืม ชุดเหลือง
ใส่ชุดเหลือง
เออ
อ่ะ สีเหลืองนี้บวชให้ปู่นะ
ขอบคุณนะครับ
อืม
ครับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
ครับดีด้วย
ฝาก
ไฟฟ้าของแอนนะครับ เอาไปซ่อมนะครับ หมดฟืนจะเอาไปซ่อม ไปดูกัน
ตึ้งเลย
เอารถแอนไปซ่อมก่อนนะครับ เอฟ ซี
สู่ช่องหมวดฟืนเดินครับ
อ่าช่องเสือพาไปแล้วก็ช่อง
อ่าช่อง
ลุงหว่างน้อง
ลุงวางน้องตอง
อ่า
ตอง
ลุงวางน้องตอง
อืมเป็นพยาน
เด้อ
เด้อนะครับเป็น
แล้ว
ครับผม
พยานนะครับวันนี้
<laughs> เราเป็นพยานแล้วเพราะมีเงิน
นี่ครับผม
อ่าก็
เยอะในมือ
<chuckles>
ได้รับ
ครับ
เงิน อ่านะครับจาก อ่าพี่เพชรสมรชัยพรนะครับ
ประเทศ
อ่าประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
โอ้
รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับรัฐที่
โอ
แคลิฟอร์เนีย
้
สามสิบห้าของ อ่า สหรัฐอเมริกา
อืม
ได้ฝากเงินมาผ่านช่องหมวดฟืนเดอร์นะครับ
ครับ
ค่าเครื่องนะครับภาษาเพิ่นว่าเครื่องคือค่า
อ๋อ
เสื้อผ้านั่นเองนะครับจำนวนสิบตัว ก็ราคา สามพัน บาทนะครับให้ป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนาคราช
อ๋อ
พร้อมกับ
ครับ
เงิน ลำนะครับลำขอพรให้
รำ
คุณสำราญนะครับ
เมื่อวานนี้
ชัยเดชเมื่อวานนี้อีก
อ่าคือรำไปแล้วเมื่อวานนี้
ลำไปแล้วเมื่อวานนี้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับก็จะได้มอบให้ป้าคำใส
ครับ
ลานปู่วาริจิตนะครับในเวลานี้นะครับเอามารับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้าคำใสอาหนึ่งพัน
อืม
อืม
สองพัน
อืม
อืม
สามพัน
โอ้
อืม
<chuckles>
สี่พัน
โอ
นะครับสี่พันบาทนะ
้
ก็ขอบคุณมากๆนะคะพี่สมรชัยพรที่ยังไม่ทิ้งป้าคำใสนะคะก็รับเงินมาแล้วนะคะก็คือ
ครับ อืม
สามพัน บาทนั้นก็เป็นกางเกงนะคะ อ่าสิบตัวนะคะ แล้วก็อ่า หนึ่งพัน บาทนั้นก็เป็นอ่า ลำขอพร ให้แก่น้องสำราญชัยเดชนะคะที่อยู่อเมริกา
ครับ
คือเขาป่วยอยู่เขานอนอยู่ในโรงพยาบาลก็ขอให้เขาหายนะคะก็ ครอบครัวของพี่สมรขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาที่ยังไม่ทิ้งทุกคนที่อยู่ในโคกหนองนานะคะถ้าคนไหน ตกทุกข์ได้ยากก็พี่สมรก็ให้ทุกอย่างนะคะก็ขอบคุณขอให้บุญหนุนนำ บุญกุศลที่ครอบครัวของพี่สมรชัยพร สำราญชัยเดช แล้วก็อีกคนหนึ่งอะไรเนาะ ลืมแล้วค่ะ <laughs> ก็ขอให้ครอบครัวของคุณจงมีความสุขความเจริญ ปลอดโรคภัยไข้เจ็บขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคน หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง อีกอย่างหนึ่งก็เหลือที่พี่สมรสั่งมานักหนานะคะให้ไปซื้ออ่าปลาไหล อ่าให้อ่าไปซื้อปลาไหลปล่อยแต่ว่ายังไม่ได้ไปซื้อจะไปดูวันนี้นะคะไปเมื่อวานนี้มันไม่ได้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
สาธุ
นะครับก็จ่ายไปแล้วนะครับ
สาธุ
ดีใจด้วย
สำหรับเงินของพี่สมร
ครับ
นะครับชัยพรนะครับที่ฝากผ่านช่องหมวดฟื้นเดอร์มาใช้หนี้ค่าเครื่องป้าคำใส กับ
ครับ
ค่าลำขอพร คุณสำราญ ชัยเดชครับต่อไปเราก็จะไปใช้ หนี้ค่าเบี้ยผักหวาน
อ้าวเบี้ยผักหวานอยู่ไส
ย่าอาชิก
อืม
โอ้
กอกนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ
<chuckles> โอ้สั่งไว้แล้ว <chuckles>
ตามมานะครับ
แล้วก็เมื่อวานเห็นให้น้องน้ำมนต์ไปแล้ว
ครับ
ให้ไปแล้ว
แล้วก็เพื่อนระบุมา
นะฮะ นะครับ
น้องน้ำมนต์ก็ให้ไปแล้ว
เมื่อวานตอนเย็น
เป็นค่าบัตรเข้าสวนน้ำพัทยาสวนสนุก
สวนสนุก ครับ
อ๋อ
จำนวนหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทนะฮะ
จ่ายไปแล้วนะครับ
ใจด้วยดีใจด้วย
ก็จะไปจ่ายให้
ยาชี
ยาอาชินะครับค่าเบี้ยผักหวาน
<laughs>
มาปลูกที่โคกหนองนานะครับ
ครับ
อ๋อ
นาลุงพลป้าแตน
ครับผม
นะครับไปด้วยกันนะครับ
ครับ
เฮ็ดบุญยังไงเลย
อืม
จ้า
อืมได้คุณนั่นคุณนี่
ธุขอให้อายุมั่นขวัญยืน
โอ้ เล่าเว้าให้ฟังบ่
เนอะ
ระวังฟัง
เราว่าให้ฟังแล้วจะหูจัก
โอ้เรางามเลย
โอ้
พี่พี่เรา
คุณผู้ชมนะฮะ มาต่อคลิปที่พัสดุนะครับผมที่
ครับผม
เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับผมนี่นะฮะ
โอ้โห ใส่กระสอบปุ๋ยเลย
โอ้กระสอบปุ๋ยปุ๋ยใหญ่เลย
ใส่กระสอบปุ๋ยมาเลยนะครับ
โอ้สงสัยของจะมีค่ามากๆแน่ๆแหละ
มันคืออะไรเนาะในกระสอบปุ๋ยนี่นะฮะคุณผู้ชม
อ่ะเราลุ้นกัน
นะก็ขอขอบคุณนะฮะพี่ตุ๊กตานะครับผม นะพี่ตุ๊กตาเนี่ยจะจริงๆแล้วอยู่นนทบุรี
อืม
นะฮะแต่ว่านะสั่งพัสดุมาจากจังหวัดอะไรสักอย่างนี่นะฮะทางภาคเหนือนะฮะมาให้นะครับ
อ๋อ จากภาคเหนือนู่น
อ่านะครับพัสดุนี้มาจากภาคเหนือครับผม
โอ้ใส่กระสอบปุ๋ยกลัวหนาวด้วยนะ
อืมนะครับมาดูนะฮะ
อืม
นะรู้สึกว่าจะเป็นของกินนะครับผม
เอาเอาลุ้นลุ้นลุ้น
นะฮะพอดีเลยนะฮะ กำลังหิว
โอ้เพราะว่ากำลังเที่ยง
<laughs> โอ้ อย่างเยอะเลย
อะไร
โอ้เต็มกระสอบเลยครับสิ โอ้
นะครับนี่นะครับเขาเรียกว่า
อืม
อะไรนะอ่ามะขามแก้วสี่รสนะฮะก็น่าจะเป็นพวกมะขามกวนนะฮะแต่ว่ามีการปรุงรสนะฮะรสนู่นรสนี่นะฮะคุณผู้ชมนะครับ
อ่า
กี่กล่องเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ
โอ้
อ่ะมาดูนะ โอ
สองกล่องแล้วสามแล้ว
้ เยอะมาก
สี่แล้ว
โอ้
โอ
ห้า
้ห้าแล้วครับสี่
โอ้ มีเป็นถุงใหญ่อีก
โอ้
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อือ
สิบแล้ว
สิบใช่ไหมสิบแล้ว
หือ
อ่า
ครับผม อีก
โอ้โห
สิบห้า
สิบห้ากล่องนะครับผมนะครับ
อืม
โอ้ เยอะมากเลยนะฮะ
มะขาม
อ่า
ขอบพระคุณพี่ตุ๊กตานะครับสำหรับมะขามแก้วสี่รสนะครับผมนะฮะมาจากจังหวัดเอ่อพิจิตร
แก้ว อ๋อสี่รสด้วย
อืม
จังหวัด
นะครับ
จังหวัดพิจิตรนะ
พิจิตร
ส่งมาจากพิจิตรเลยมาจากภาคเหนือนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
ครับทางทางเหนือนะครับทางเหนือ อืม
อ่ะ
อืม
ใครร้องนะใครร้องนะครับ
นะครับ
อ่ะนะครับก็เดี๋ยวจะ ไปแบ่งเพื่อนๆนะฮะน่าจะได้คนละกล่องพอดีเนาะ
อืม
นะคือเราอยู่กันประมาณสักสิบช่องนะฮะแล้วก็
ประมาณนี้
อันนี้ก็ไปไว้ที่ อ่าบ้านนายช่างใหญ่นะครับเนาะนะไปไว้ที่บ้านลุงช่างนะครับผม
โอ้ โอเค อืม
นะเพราะว่ารู้สึกน้องน้ำมนต์นี่ก็จะชอบกินด้วยนะฮะ
อ่า
กินชอบกินมากเลย
อืมนะฮะของโปรดเลยนี่นะครับผม
อันนี้จะเป็น
ครับนะฮะที่เหลือก็พวกเราก็แบ่งกันนะฮะพอดีเลยนะครับผม
เป็นมะขามแก้ว สี่รส
ขอบพระคุณมากๆเลยนะพี่ตุ๊กตานะครับนะได้รับแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว นะลุงลุงวางกดปกให้หน่อยแล้ว กดภาพนิ่งปกให้หน่อย
อืมให้อีกเต็ม
โอเคนะครับแล้วคลิปนี้เราก็จะได้แปดนาทีหรือยังครับ
<laughs> สงสัยถึง
โอเคนะฮะได้รับแล้วนะคร
คัรับผม
บขอบคุณครับผม
ปึ๊บ